สวัสดีครับวันนี้โรงกลึงเล็กเมืองนนท์นะครับวันนี้จะพามาดูเวฟ125นะครับ เป็นหัวฉีดนะครับ คันนี้สเต็ป59นะครับ เป็นรถ ประมาณ2โลนะครับเป็นรถขี่เล่นนะครับ จะพามาดูเครื่องนะฮะ นี่นะครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ หัวฉีดนะครับครัชเท้านะฮะ ครัชเท้านะครับ คันนี้เป็นกล่อง ECU Shop นะครับ Full Stand Next ครับ ECU Shop เดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ คันนี้เป็นท่อดังนะครับ เพราะว่าท่อรอผ่าอยู่นะฮะ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ GPS อยู่ที่ประมาณ160นะครับสเตอร์เกินโลแน่นอนครับคันนี้สเตอร์ยาวนะครับแต่ test 1,000 เมตรไว้ที่160ใครสนใจก็ส่งเครื่องมาทำได้นะครับหรือเอามาทำทั้งรถก็ได้นะครับ โรงกลึงเล็กเมืองนนท์มี2สาขานะครับสาขา1สนามบินน้ำอันนี้อยู่สาขา2นะครับ นี่นะฮะสาขา2อยู่วัดลาดประดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์เพจถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ